สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ มาวันนี้นะคะ อาจารย์พาทุกท่านมาที่ปราสาทสังสินชัย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปราสาทบ้านจานนั่นเองค่ะ ซึ่งปราสาทบ้านจานนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นนะคะในพุทธศตวรรษนะคะที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะคะนั่นเองในฐานคตินะคะแบบฮินดูหรือสร้างถวายแด่พระศิวเทพนะคะ ซึ่งศาสนสถานลักษณะนี้นะคะจะถูกการสร้างตามพื้นที่ชุมชนที่มีความคับคั่งและมีการอิงอาศัยอยู่ของชุมชน อย่างหนาแน่นในสมัย โบราณนะคะ แล้วก็ปราสาทแต่ละหลังนั้นจะมีขนาดใหญ่กลางเล็กนะคะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับการเก็บส่วยภาษีอากรหรือขึ้นอยู่กับงบประมาณในการสร้างขึ้นมานั่นเอง นี่ก็เป็นอีกศาสนสถานและโบราณสถานแห่งหนึ่งที่มีความน่าสนใจและก็น่าค้นหา ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสวยงาม และมีหน้าบันที่ยิ่งใหญ่มาก ใหญ่มากสวยมาก และหน้าบันนี้น่าจะเป็นหน้าบัน เดียวที่อาจารย์ได้มองเห็นว่าเป็นหน้าบันที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ที่อาจารย์ค้นพบนะคะ ว่าแต่ละปราสาทแต่ละที่ต่างๆเนี่ยบันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านไปดูปราสาทนะคะว่าลักษณะปราสาทที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ